ปีนี้ยังเกิดปรากฏการณ์ ราหูมีกำลังก็คือราหูอวตารขึ้นมา เราจะเห็นว่าพวกผู้ผีปีศาจอสูรเนี่ยจะกลับมามีกำลังรุนแรง
อืม
มันก็เลยนำพามาซึ่งโรคระบาดที่มีความเชื่อว่าพวกผู้ผีปีศาจเนี่ยเป็นคนนำขึ้นมาจากนรกแล้วก็ใส่ให้มนุษย์กิน ช่วงนี้คนแห่แหนกันไปบูชา พญาท้าวเวสสุวรรณจากทั่วสารทิศเลย
อืมใช่
วัดไหนมีท้าวเวสสุวรรณไปที่นั่น อาจจะพูดว่าพญาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพคู่บุญบารมีของวัดจุฬามณีเลยก็ว่าได้
อ่า ใช่
อันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรง
อืม
สูงสุด
ครับ
ก็คือเป็นพญาท้าวเวสคือเป็นมหาราชท้าวเวสสุวรรณ
อืม
และยังมี มหาราชทั้ง4 ของท้าวเวสสุวรรณ
มหาลัยทั้งสี่ อ่า
ซึ่งเป็นบริวารนี่เพราะฉะนั้น
อืม
ผ้ายันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรงมากกว่าท้าวเวสสุวรรณองค์เดียว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผ้ายันผืนเนี่ย เราให้เช่าให้ทุกคนเช่าได้เพื่อเอาไปใช้ในช่วงวิกฤตการณ์นี้แล้วกัน
สวัสดีครับผมก๊อฟมันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะปอมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามและน้องเป่า
จ้ะ
อย่างที่บอกไปครับช่วงนี้ ต้องระวังให้ดีครับโอไมครอนและอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าไอโอไมครอนเนี่ย
มันจะ
มันจะกลาย
กาย
ตอนนี้ข่าวแว่วๆว่ามันกลายแล้ว
มันกายแล้วแหละและดุกว่าเดิมด้วย
กลาย มันดูกว่าเดิมด้วยนะครับก็อยากให้สมาชิกทุกคนนะครับก็ รักษาตัวเองดูแลตัวเองดีๆนะครับล้างมือแล้วก็ป้องกันตัวเองไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับติดตามอาจารย์เพจมันตะของทุกๆเพจไว้เพราะอาจารย์อาจจะแจ้งข่าวไว้ว่าควรจะทำยังไง
ถูกต้อง ค่ะ จ้ะ อืม
เพราะคนที่เชื่ออาจารย์เนี่ยรับรองว่า
รอดแน่นอน
รอดแน่นอนครับไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจปากท้องหรือเรื่องโควิดนี่ไม่สามารถทำอะไรกับสมาชิกมันตะได้นะครับ
ค่ะ
วัตถุมงคลวันนี้นะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่ เคยออกมาครั้งหนึ่งแต่ว่า
กำ และกระแสกำลังแรงในช่วงนี้
กระแสมันแรง ใช่เพราะว่าวัดวัดหนึ่งตอนนี้ดังมาก
ถูกต้อง
นะครับตอนนี้ได้ข่าวว่าซื้อที่ใหม่130ล้านเพื่อทำที่จอดรถใหม่นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ จ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ วันนี้นะครับก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ตามเทรน
อืม
ของกระแสณปัจจุบันนี้ คือจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลเราทำตาม จังหวะและโอกาสของฤกษ์ผานาทีและ ช่วง ประสบการณ์หรือช่วงวิกฤตการณ์ณเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละช่วง
ครับ
ของปีหรือของช่วงเวลา
ครับ
อย่างช่วงนี้เราจะเห็นได้ชัดว่า อะไรที่เกี่ยวกับยักษ์
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับอสูรเนี่ยจะมีพลังงานรุนแรงถ้าใครที่ติดตามรายการมันตระสยามจะรู้ว่า อะไรที่เกี่ยวกับยักษ์หรือที่เกี่ยวกับอสูรเนี่ยเป็นช่วงที่มีพลังงานที่สุด
ใช่
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนพลังงานของคีสามายันคือการกลับยุค ของยุค8เข้าสู่ยุค9อย่างรุนแรง
อืม
และหนำซ้ำเนี่ยปีนี้ยังเกิดปรากฏการณ์ ราหูมีกำลังก็คือราหูอวตารขึ้นมา
อืม
ราหูเนี่ยก็เป็นอสูรเป็นอสูรก็เลยเราจะเห็นว่าพวกผู้ผีปีศาจอสูรเนี่ยจะกลับมามีกำลังรุนแรง
อืม
มันก็เลยนำพามาซึ่งโรคระบาดที่มีความเชื่อว่าพวกผู้ผีปีศาจเนี่ยเป็นคนนำขึ้นมาจากนรกแล้วก็ใส่ให้มนุษย์กินความเชื่อแบบไทยโบราณ
ครับ ครับ
เขาว่าแบบนั้น เราก็เลยจะเห็นว่าช่วงนี้คนแห่แหนกันไปบูชา พญาท้าวเวสสุวรรณจากทั่วสารทิศเลย
อืมใช่
วัดไหนมีท้าวเวสสุวรรณไปที่นั่น
ใช่
แต่จะปัจจุบันเนี่ยก็คือที่เด่นชัดก็คือวัดจุฬามณี
อืม
เนื่องจากท่านอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีเนี่ยท่าน โดดเด่น
ใช่
วัดจุฬาเนี่ยเป็นวัดที่โดดเด่นทางเรื่องยักษ์
ใช่
มาทุกยุคทุกสมัย
ครับ
แล้วก็อาจจะพูดได้ว่าวัดจุฬามณีเป็นวัดที่ ยืนกระแสเรื่องยักษ์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เป็นหลักเลย
อืม
มันก็เลยพอเวลามีอะไรที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ท้าวเวสสุวรรณคนก็จะนึกถึงวัดจุฬามณีก่อน
อืมครับ
แต่ถ้าพูดถึงในเชิงความเชื่อของ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย คนที่สร้างคนแรกก็คือเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์อืมใช่
วัดสุทัศน์เนี่ยเป็นผู้ที่สร้างท้าวเวสสุวรรณในวงการพระเครื่องที่รู้จัก
ใช่ที่ดังที่สุดอืม
แบบแพร่หลายก็คือเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์
ใช่
ในคราวนั้นท่านสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาด้วยช่วงวิกฤต ส่วนใหญ่ในท้าวเวสสุวรรณเขาจะสร้างในช่วงของวิกฤตถ้าเป็นส่วนใหญ่ อย่างตอนนั้นก็เกิดวิกฤตการณ์เพราะว่าเจ้าคุณศรีเนี่ยท่านได้รับผิดชอบเป็นผู้บูรณะทนุบำรุงซ่อมแซมพระพุทธบาทสระบุรี
อ๋อ
แล้วช่างเนี่ยเกิดการโดนรบกวนจากพวกผู้ผีปีศาจราชทูตที่อยู่รายรอบ
อืม
บริเวณพระพุทธบาท
ครับ
ทำให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยแปลกๆเหมือนยุคเนี้ยเจ็บไข้ได้ป่วยแปลกๆไม่สบายแปลกๆเกิดอุบัติเหตุผีเข้าคนคนงานตก
อืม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  อ่า
จากนั่งร้านหรืออะไรลักษณะแบบนี้เป็นประจำ
อืมอืม ครับ
ความเนี่ยก็เลยมาถึงท่านเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์
อืม
ท่านก็เลยสร้างท้าวเวสสุวรรณ
อืม
ขึ้นมาเพื่อแจกพวกช่าง
อืม
ที่บูรณะพระพุทธบาทที่สระบุรีส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เลยถือโอกาสจำหน่ายเพื่อให้ประชาชนที่สนใจเนี่ยได้เช่าบูชากันในยุคนั้น
ครับ
ก็เลยกลายเป็นวัตถุมงคลที่แพร่หลายและยอดนิยมในยุคนี้ เราเนี่ยเล่นยักษ์เจ้าคุณศรีก็คือท้าวเวสสุวรรณเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์เนี่ยตั้งแต่ราคาองค์ละ1,000 กว่าบาท
โอ้โห
องค์ละพันกว่าบาทนะในสมัยนั้นเราอยู่สมุทรปราการเนี่ยยักษ์เจ้าคุณศรีเนี่ยองค์ละประมาณ1,100
โห
1,200ไม่เกินอ่ะ
โอ้โหเละ
พอเราไปอยู่ใต้เนี่ยยักษ์เจ้าคุณศรีก็ขยับมาเป็นองค์ละ 3,000 5,000แต่ถ้าปัจจุบันนี้นะยักษ์เจ้าคุณศรีนะตัวจริง
ก็ยังถูกอยู่ <laughs> ถูกมาก อืม
ดูง่ายๆตัวจริงๆคำว่าตัวจริงคือแท้ดูง่ายๆเนี่ย
อืม อ่าแท้ดูง่ายอ่าฮะ
ราคาไม่มีต่ำกว่า 200,000
ใช่เกินเยอะอาจารย์
ยิ่ง คือไม่ต่ำกว่า 200,000 ในสภาพที่แบบพอประมาณ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นสภาพแบบที่จัดว่าเรียกว่าสวย
อืม
ยังไม่แชมป์นะ
อืม
สวยยังไม่ถึงขั้นแชมป์เนี่ยก็ว่ากันที่ 6-7 แสน
อืม
แต่ถ้าองค์ไหนที่สวยระดับแชมป์หน้าตาคมชัดหล่อติดดีไม่ค่อยแต่ง ล้านขึ้นบนแน่นอน
ใช่ใช่เป็นยักษ์ที่แพงที่สุด
แต่ปัจจุบันเนี่ยมัน มีปลอมมาหลายฝีมือยักษ์ของเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์เนี่ย
อืม
นั่นคือยักษ์ที่มีดั้งเดิม
ครับ
ค่ะ
ของเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ที่ทำขึ้นมาให้ชาวบ้านรู้จัก
ครับ
ผนวกกับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยคนก็เลยมีความเชื่อและศรัทธากับท้าวเวสสุวรรณ
อืม
มาเป็นระยะเวลายาวนานมาก เป็นระยะเวลายาวนานมาก ก็จนผนวกกับปัจจุบันเนี่ย วัดจุฬามณีเนี่ยตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเนื่องก็
อืมใช่
มีความเคารพศรัทธาในพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
มาตลอดจนมาถึงพระอาจารย์อิฐ
อิดอืม
ณปัจจุบันเนี่ยก็มีความเคารพศรัทธาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
อาจจะพูดว่าพญาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพคู่บุญบารมีของวัดจุฬามณีเลยก็ว่าได้
อ่า ใช่ใช่
ก็เลยทำให้พอเกิดปรากฏการณ์แบบนี้คนก็เลยแห่แหนเข้าไปกราบสักการะบูชาพญาท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี จนถึงขั้นว่ารถติดกันหลายกิโล
อ่า5 กิโลปีใหม่
และช่วงนี้ในข่าวโซเชียลมีออกมาหลายรูปแบบมากไม่ว่าจะรถติดทิ้งขยะ
อืม
จนตอนนี้ได้ข่าวว่าท่านอาจารย์อิฐต้องซื้อที่เพิ่ม
ใช่
เพื่อรองรับ
ทำที่จอดรถ
คนศรัทธาที่มาเพื่อจะรองรับการจอดรถ
ใช่
ของผู้ที่ศรัทธา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรคืออยู่ๆท่านไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วโผล่ขึ้นมา
อืม
เหมือนเดิมมันก็กลับไปหา วิกฤตการณ์เดิมมาทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ก็คือ ในยุคของเจ้าคุณศรีก็พระพุทธบาทสระบุรี
อืม
มีปรากฏการณ์ใช่ไหม
อืมครับ
แล้วก็มายุคปัจจุบันเนี่ยมันก็เกิดปรากฏการณ์โควิด
อืม
ปรากฏการณ์เศรษฐกิจเพราะว่าพญาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เฝ้าทรัพย์ด้วยเป็นผู้ที่ประทานทรัพย์ด้วยในหลักความเชื่อของพุทธศาสนา
อืม อืม
ในหลักความเชื่อของเสวนิกายพวกพราหมณ์ ต่างๆหรือแม้กระทั่งศาสตร์ความเชื่อของพวกฮินดู ก็เชื่อว่า พญาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้ที่เฝ้าทรัพย์เพราะท่านอยู่ในทิศเหนือ ทิศเหนือเนี่ยเป็นทิศเดียวกับท้าวกูเวน
อื
ท้าวกูเวรุราช
ม
คนก็เลยคิดว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์เดียวกับท้าวกูเวน
อ่าใช่
ใช่
ใครๆคิดอย่างนั้น
ใช่ มา
มารวมกันโดยอัตโนมัติ
อืม อืม
แต่ถ้าเราแยกอย่างถูกต้องเนี่ยคือท่านคนละองค์กัน
เอาคนละองค์อาจารย์
แต่โดยที่ว่าท่านเป็นเทพทางทิศเหนือเนี่ย ในหลักความเชื่อของทุกศาสนาโดยเฉพาะ วิชาสายจีนเนี่ย
อืม
เทพทิศเหนือได้เป็นเทพที่ประทานทรัพย์ประทานความมั่งคั่งประทานความสำเร็จ เพราะฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เลยเป็นผู้ที่ประทานความมั่งคั่งและความสำเร็จไปโดยไกลๆในความเชื่อของชุมชนชาวจีน
อืม อืม
ล้นมาจนปัจจุบันเนี่ยท้าวเวสสุวรรณก็เลยกลายเป็นผู้ที่ประทานทรัพย์ไปเลย
อ่าใช่
อืม
แต่ถามว่าผิดไหมไม่มีผิดหรอกเพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวท่านเองเนี่ยเป็นอสูรที่มีทรัพย์มากตาม
อืม
ตำนาน
อืม
เพราะฉะนั้น ในยุคนี้เนี่ยถ้า เรามีความเชื่อตามบุรพาจารย์โบราณเนี่ย เราก็ควรบูชาพญาท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ซึ่งพญาท้าวเวสสุวรรณของรายการมันตระสยามเนี่ยออกมาหลายรุ่นมาก แต่ละรุ่นก็หมดไปออกมาแล้วก็หมดไปออกมาแล้วก็หมดไป ไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ เจ้าทรัพย์ที่ทำกับพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเรือวาด
อืมอืม
อันนั้นก็ประสบการณ์เยอะมากเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทองป่าผู้ผีปีศาจ
อืม อืม
เยอะมากไม่ว่าจะเป็นรอยองค์ไม่ว่าจะเป็นมีดท้าวเวสสุวรรณมีดเทพสัตตาป่าไพลีด้ามท้าวเวสสุวรรณ
เทพสตา เทพสตาอ่า อ่า
ที่เป็นโลหะอะไรที่เอามาเป็นท้าวเวสสุวรรณกับอาจารย์แขกเนี่ย คือ มันจะหมดไปอย่างรวดเร็ว
อืม
ถ้าใครได้ตามมาหลายๆหลายๆหลายๆยุคหลายๆสมัยของรายการมันตระสยามเนี่ย เราเคยเล่าเอาไว้ในสมัยอดีตว่า เมื่อตอนที่เราเคยบวชเณรแล้วเดินธุดงค์เนี่ย เราเคยได้คาถามาจากพญาท้าวเวสสุวรรณบทหนึ่ง
อืม
อันนี้คือเราพูดมาทุกเทป
อืม
ทุกสมัยไม่ใช่ว่า ปัจจุบันนี้ท้าวเวสสุวรรณดังอาจารย์แขกเลยมาโม้ว่าเฮ้ยพญาท้าวเวสสุวรรณมาให้วิชาไม่ใช่
อืม
คือเราพูดมาทุกยุคทุกสมัยและคาถาวิชาที่เรามีเนี่ย มันก็ไม่อยู่ในตำราไม่มีอยู่ในตำราเล่มไหนด้วย
อ่าอ่า
เมื่อตอนนั้นเนี่ยที่เราได้มีโอกาสเดินธุดงค์บทได้เดินธุดงค์กับอาจารย์เนี่ย เราก็ได้เคย พบเจอพญาท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลายๆคนถามว่าท่านมาในรูปลักษณ์ยักษ์อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
คือจริงๆแล้วท่านมาในรูปลักษณ์ของคนธรรมดา
คนธรรมดา
เป็นเหมือนในลิเกที่ใส่เครื่องทรงเหมือนในลิเกเป็นคนหน้าตาดีธรรมดาโบราณโบราณแต่มีแสงเรืองรองรอบบริเวณตัวท่านเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
แล้วก็ถึงได้รู้ว่าท่านเป็นเพราะท่านบอกว่าท่านคือ
ท้าวเวส
พญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เป็นผู้ที่คุมอยู่ทางทิศเหนือ เพราะว่าตอนนั้นเราก็ได้ วิชามาจากท่านท่านบอกว่าถ้าเดินทาง ในป่า อาจจะเจอพวกบริวารท่านที่เป็นพวก ผู้ผีปีศาจราชทูตอสุรกายเนี่ย มาให้ความลำบากกับพระคุณเจ้าได้ ก็เลย ให้คาถาหัวใจท่านไว้
อืม
เป็นหัวใจท้าวเวสสุวรรณท่านบอกว่าให้ว่าคาถาบทเนี้ยและท่านจะมา ท่านจะมา
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้แต่ตัวเราเอาไว้แล้วเราก็ไม่ได้บอกใคร รู้แต่ตัวเราเอาไว้แล้วไม่ได้บอกใคร จนเราเนี่ยได้ไปเจอกับหลวงพ่อกล้วยวัดหมูดุดจังหวัดจันทบุรี
ที่ตอนนั้นอาจารย์เคยตามหาในเทปอะไรนะเนี่ยอืม
หลวงพ่อกล้วยหมูดุดเนี่ยหลวงพ่อกล้วยเจอหน้าเราครั้งแรกปุ๊บ ท่านก็บอกเฮ้ยแต่ตอนนั้นเราไม่ได้บวชนี่แล้วนะ
อืมอืม
เฮ้ย เองนี่ท้าวเวสสุวรรณเคยให้วิชาดิ
ท่านทักอาจารย์นี้เลยเหรอ
ท่านทักอย่างนี้เลย
โอ้
เฮ้ยเองนี่ท้าวเวสสุวรรณเคยให้วิชาเราก็เลยเชื่อว่าหลวงพ่อกล้วยได้เก่ง
อ่าเก่ง
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อกล้วยเนี่ยก็ไม่ธรรมดา
อ๋อท่านก็สร้างท้าวเวสอืม
ท่านก็สร้างรอยองค์เหมือนเจ้าคุณศรีเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ก็ไม่ธรรมดาพอเราก็เอ้ย พระองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อืมอืม
เราก็เลยมั่นใจว่าวิชาที่เราได้มาเนี่ยแสดงว่ามันมีอยู่จริงแต่จริงเราก็ใช้มาตลอดชีวิตเราเนี่ย
อ่าอ่า อืม
ในการเทิร์นท้าวเวสสุวรรณแล้วท่านก็บอกว่า ตอนนั้นนะท่านก็ทำรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
องค์หนึ่งเป็นองค์บูชา
ครับ
ไม่รู้ของใครเอามาแหละท่านบอกว่า คุณลองเชิญเขามาสิเขาจะมาไหมอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แกก็อยู่ในโบสถ์แกก็จุดธูปจุดเทียนพาเข้าไปในโบสถ์จุดธูปจุดเทียน เราก็ว่าคาถาตามนั้นอ่ะ เธอในตัวเราเนี่ยเราเห็นว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมา
อืม
แต่ท่านก็เห็นว่าท้าวเวสสุวรรณมาเหมือนกัน
อ๋อท่านก็เห็นเหมือนกันอ่า
มันก็เลยยืนยันว่าจริง
ว่ามาจริงอืม
มาจริงก็คืออันนั้นแหละปรากฏการณ์ครั้งแรกกับท้าวเวสสุวรรณกับคนอื่นที่ไม่ใช่อาจารย์เราโดยตรงเราก็เลยเอ้ย
อืมอืม
ท้าวเวสสุวรรณที่คงไม่ธรรมดาแน่
อืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ท่านก็ยังมาตาม มาอยู่เรื่อยๆมาหาอยู่เรื่อยๆยามเมื่อเราเดือดร้อน
อืมอืม อืมอืม
ในเรื่องหลายๆเรื่องท่านก็จะพยายามมาท่านก็จะมาหาอยู่เรื่อยๆหรือในคราวที่เราเดือดร้อนเนี่ยเราบอกท่านไปท่านก็มักจะมา
อืม
แล้วก็มามีปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เด่นชัดเลยก็คือกับอาจารย์ทองวัดสำเภาเชย
อืมอาจารย์ทอง
ตอนนั้นเนี่ยคืออาจารย์ทองขอช่วยให้ รักษาวิชาแมลงปอ
ที่ท่านนะ
และเราก็เลยเชิญท่านมา ท่านบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นจิตวิญญาณที่เกิดมาจากพลังจิต
อืม
มันไม่ใช่ผู้ผีปีศาจราชทูตที่เกิดขึ้นเอง
อ๋อ
ที่ไม่ใช่พวกเวียนว่ายตายเกิดในวิบากกรรมท่านบอกเนี่ย
อ่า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 
ท่านคุมเฉพาะพวกที่อยู่ในวิบากกรรม
อืม
วัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดแต่แมลงปอที่อาจารย์ทองเสกเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในวิบากกรรมของการเวียนว่ายตายเกิด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันอยู่เหนือวิสัยแห่งตัวท่านในการที่ท่านจะมาช่วยได้
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าท่านบอกว่ามาอย่างไรก็ต้องให้กลับไปอย่างนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
อันนั้นก็เลยเป็นที่ยืนยันได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้คืออาจารย์ทองเป็นคนบอกว่าหมอ เชิญท้าวเวสสุวรรณได้นี่
อืม
ก็คือได้รับคำยืนยันจากอาจารย์ทองอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์ทองพูดอีกคนหนึ่งอีกรูปหนึ่งด้วยอืม
นั่นแหละ แม้กระทั่งตาหลวงเนี่ยถ้าทำท้าวเวสสุวรรณเนี่ย แกก็จะบอกว่าให้เราเขียนคาถาหัวใจต่างๆที่เราได้มาน่ะเอาลงในแผ่นโลหะแล้วก็หลอม
อืม อืมอืม
ลงไปด้วยทุกครั้งที่ว่าเวลาเราจะทำท้าวเวสสุวรรณ
อืม ครับ
หรือไม่จะทำพระอะไรที่เป็นพญาท้าวเวสสุวรรณ แต่อันนั้นมันก็แค่ท้าวเวสสุวรรณองค์เดียว
อืม
คราวนี้เราเนี่ยทำท้าวเวสสุวรรณมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว
ใช่ใช่
แต่เราเนี่ย ไม่เคยเอามหาราช จตุมหาราชทั้ง4หรือจตุรงคบาททั้ง4ของพญาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาพูดแบบเป็นทางการ
อืม
จนให้คนรู้เนี่ย ไม่มีเพราะฉะนั้นเรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณจะรู้ในต่อไปเนี่ย
อืม
เป็นเรื่องใหม่ รับประกันเลยว่าเป็นเรื่องใหม่
อืม
เป็นเรื่องใหม่ที่คนหลายๆคนเนี่ยไม่รู้
ไม่รู้อืม
แล้วก็ไอ้เรื่องเก่าที่มันอยู่ในโซเชียลณปัจจุบันเนี่ย ที่เรากำลังจะพูดเนี่ย ต้นเรื่องเนี่ยเราก็มั่นใจว่ามันมาจากอาจารย์แขกนี่แหละเป็นคนพูด
อืม
แล้วก็มีการเอาไปพิมพ์เป็นต่อๆไป
อ่าอ่าอ่า
ขยายกันไปมั่วซั่วเละเทะกันก็เยอะ
อืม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 
ซึ่งมันไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงก็เยอะเหมือนกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังและให้เข้าใจในเชิงของ รายการมันตระสยามด้วยความเชื่อของอาจารย์แขกแล้วกัน วัตถุมงคลประจำวันนี้ ก็คือผ้ายันต์ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
อืม
ในปางสี่มือ
อืม
ในปางที่ท่านมีสี่มือก็คือมีฤทธิ์สูงสุด
อืม
สี่มือ
ค่ะ
มือนึงเนี่ยก็คือจะถือจักร จักรของพระนารายณ์
อืม
แล้วก็อีกมือนึงเนี่ยจะถือบ่วง
อืม
บ่วงเนี่ยคนที่ถือก็จะมีทั้งพระพิฆเนศแล้วก็พญายมราช
อืม
ก็จะถือบ่วงอันนี้ ส่วนอีกสองมือท่านเนี่ยก็จะถือกระบอง
อืม
และนั่งอยู่บนบัลลังก์แก้ว
ครับอืม
นั่งอยู่บนบัลลังก์แก้ว
อืม
แล้วก็เราจะเห็นสี่องค์ที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยเป็น จตุรเทพของพญาท้าวเวสสุวรรณ หรือเป็นมหาอมาตย์
ที่คุมแต่ละทิศที่อาจารย์พูดตั้งแต่
ที่คุมเรื่องแต่ละเรื่องในแต่ละทิศของให้ในแต่ละทิศให้พญาท้าวเวสสุวรรณ
อืมอืมอืม
เขาเรียกจตุมหาอมาตย์
ค่ะ
อืม
ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
องค์แรกเลยเนี่ยที่ถือหอกเนี่ยอยู่ทางฝั่งนี้ที่ถือหอกเนี่ย
อืม
ชื่อพญาภูริศาสตร์
ภูริศาสตร์
ภูริศา
พญาภูริศาสตร์พญาภูริศาสตร์เนี่ย มีคุณวิเศษในเรื่องของการปราบพวกภูตผีปีศาจเป็นหลัก
อื
ปราบพวกภูตผีปีศาจเป็นหลักแล้วยังเป็นเทพแห่ง
ม
ผู้เฝ้าทรัพย์คลังสมบัติใต้ดินทั้งหมด
เฝ้าทรัพย์ใต้ดินทั้งหมด
ใต้ดินทั้งหมดท่านเป็น
อืมอืม
หนึ่งในมหาอมาตย์ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
นี่คือองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนี่ย พญาอารวกยักษ์
เอาอวกาศยักษ์อืม
อารวกยักษ์ที่มีภูษาหรือผ้า
อืมอืมถือผ้าอยู่
ที่ถ้ากางกั้นเข้าไปเนี่ยฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
อืม
ภูตผีปีศาจก็ทำอะไรไม่ได้คือเป็นผ้าที่มีพลังรุนแรงมาก
อืม
เป็นผ้าที่มีพลังรุนแรงมากท่านก็เป็นหนึ่งในมหาอมาตย์
อืม
ของพญาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
องค์ที่สามเนี่ยรายการมันตระสยามรู้จักดี พญาบุญกยักษ์
อ๋
โอ้
พญาบุญกยักษ์เนี่ยเป็นผู้ที่เลิศแล้วแห่งการพนันขันต่อทั้ง
อ
ค่ะ
ปวง
อืม
เป็นผู้ที่เลิศแล้วแห่งการพนันขันต่อทั้งปวง
อืม
องค์ที่สี่เนี่ยคนไม่ค่อยรู้จัก
อืม
พญายมโมริยักษ์
โมริยะ
พญายม โมริยักษ์ พญายมโมริยักษ์เนี่ยเป็นยักษ์ที่ เฝ้าทรัพย์
อืม
คือท่านจะถือกระบอง
ค่ะ
อืม
ท่านจะถือกระบองกระบองเนี่ยหมายถึงผู้ปกป้องหรือผู้พิทักษ์หรือผู้เฝ้าทรัพย์
อืม
พญาภูริศาสตร์ถือหอกเนี่ยเป็นผู้ที่ปราบ
อ๋ออันนี้เฝ้าอืม
แล้วก็พญา อารวกะก็คือมีผ้าเป็นอาวุธก็เลยถือผ้า
อืม
ค่ะ
ส่วนพญาบุญกะมีพระขันเทียบเท่าเทพ
อืม
พระขันเนี่ยต้องเป็นเทพชั้นสูงเท่านั้นถึงจะถือนะ
อืม อาจารย์ยักษ์ที่อาจารย์หมกถือผ้าเนี่ยใช่องค์ที่อาจารย์เคยบอกอยู่ชินราชพระพุทธชินราช
อยู่ที่พระพุทธชินราชคู่กับท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ไหม ที่ถือผ้าอยู่ข้างๆเนี่ยอ๋อคือองค์นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าการให้ไม่ฝนฟ้าไม่ฝนฟ้าเนี่ยให้ตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อคือถ้าใครไปที่พุทธชินราชพิษณุโลกเนี่ยก็จะเจอองค์เนี้ยอยู่ข้างๆใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
จะมี ใช่ ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรง
อืม
สูงสุด
ครับ
ก็คือเป็นพญาท้าวเวสคือเป็นมหาราชท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
อืม
และยังมี มหาราชทั้ง4 ของท้าวเวสสุวรรณ
มหาราชทั้งสี่ อ่า
ซึ่งเป็นบริวารนี่เพราะฉะนั้น
อืม
ผ้ายันนี้ถือเป็นผ้ายันที่มีพลังงานรุนแรงมากกว่าท้าวเวสสุวรรณองค์เดียว
อ๋อเพราะว่ามีมหาราชทั้งสี่มาด้วยอ่า
ใช่ ทั้งสี่ครบเลย
อ่า
แล้วก็ เราก็ต้องลงหัวใจ
ทุกโต๊ะทุกอันแต่ละองค์เลยเอออ่าอ่า
แต่ละองค์ด้วยมือทุกผืนเลย มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเรื่องมากหน่อย
คือทุกผืนเนี่ยอาจารย์จานมือให้ทุกผืน
จานมือทุกผืนด้วยตัวเองทุกผืนเลย
อื ม
จานมือลงหัวใจด้วยทุกผืนด้วยตัวเอง
อืม เนี่ยลงหัวใจทั้งผืนเดี๋ยวให้ดูที
ทุกผืนด้วยตัวเองเลย
เนี่ยทุกผืน
มันก็เลย
แต่ละผืนจะมีห้าตำแหน่งนะ
ห้าจุด
ห้าจุดที่จานให้
ใครที่ได้ผ้ายันนี้ไปเนี่ยเราแนะนำว่าให้ไปใส่กรอบเพราะเราทำบนผ้าอย่างดีเลยนะ
อันนี้ผ้าดีเลย
รอบนี้นี่เป็นผ้าหนาอย่างดี
ผ้าอย่างดีให้ดูผ้าก่อนข้างหลัง
เป็นผ้าหนาอย่างดีเพื่อเวลาใส่กรอบแล้วมันจะได้มีความสวยงาม
อืม
ผ้าอย่างดีเลย
ไปใส่แต่บางคนเนี่ยบอกว่าผมอยากไปพับพกติดตัวได้ไหมได้
อืม
พับพกติดตัวก็ได้
ก็ต้องพกสูงนะคะอาจารย์
แต่ก็ต้องพกสูงเพราะนี่โหมหาสุด
รอบนี้พกสูงเลย ใช
อืม่อันนี้ใส่กรอบว่าใส่กรอบสีทองเหมือนเดิมอาจารย์
ใช่
ๆใส่กรอบสีทองเหมือนเดิม
อืมอืม
ถ้าเราเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยพวกกรอบเทพกรอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ใส่สีทองเข้าไว้
ใส่กรอบสีทอง
มันจะช่วยเรื่องของการปรับพลังงานในบ้านด้วย
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็ทำให้สิ่งที่อยู่ในกรอบเนี่ยมีพลังงาน ส่งผลกับคนเป็น
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผ้ายันผืนเนี่ย เราให้เช่าให้ทุกคนเช่าได้เพื่อเอาไปใช้ในช่วงวิกฤตการณ์นี้แล้วกัน
อืม
อยู่ที่ผืนละ 1,000 บาท
อืม
ผืนละ 1,000 บาทให้ทุกคนเช่าได้
ผืนใหญ่มาก
ผืนใหญ่มากถูกด้วย
ผืนใหญ่แล้วก็สกรีนอย่างดี
ผืนใหญ่มาก
อืม
จานทุกผืน
อืม
อาจารย์แล้วแขวนต้องมีตำแหน่งไหมอาจารย์หรือแขวนตรงไหนก็ได้
ไม่จำเป็นยังไงก็ได้
อ๋อ
ไม่ต้องไม่จำเป็นหันออกหน้าบ้านตรงไหนก็ได้
ไม่จำเป็น ตรงไหนก็ได้ยัง
อืม
แล้วมีเลขเหมือนเดิมนะคะ
ไงก็ได้
รันเลข
รันเลข
ก็คือรันเลข
ให้อ่า
ทุกองค์รันเลขหมด
อ่ารันเลขให้
พระ ไอ้วัตถุมงคลเราทุกชนิดรันเลขอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ถ้าหมดก็คือเป็นหมด
อืมอืม
จ้ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อดีของคนที่สนใจ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงอินเทนมากเลย
อินเทนมาก
บูชาพญาท้าวเวสสุวรรณ
ใช่
แต่อันนี้นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วยังได้มหาอมาตย์ทั้งสี่
มหารังสีด้วย
ของท้าวเวสสุวรรณเพราะกับว่าเรามีผู้ที่เป็นใหญ่
อ่า
พร้อมที่จะประทานทรัพย์ให้เรา
ใช่
โดยแบ่งเรื่องไปเมื่อไหร่ที่เราเจอผู้ผีปีศาจหรือคนปองร้ายก็ให้พญาโพธิสัตว์ไปจัดการ
อ่า อ่า
เมื่อไหร่ที่เราชีวิตไม่รุ่งโรจน์โชติช่วง มีแต่เรื่องมีแต่ราวหรือว่า
อืม
เงินทองไม่มาตามกาลเวลาที่กำหนดก็ให้พญา อันนี้จัดการอารวกยักษ์จัดการ
อืมงอขยักษ์
เมื่อไหร่ที่เราต้องการเรื่องการพนันขันต่อโชคลาภแข่งขันกันทุกคน
อืม บุตรกยักษ์
เราก็ให้ พญาบุรกยักษ์จัดการ
บุตรกยักษ์อืมอืม
ส่วน เมื่อไหร่ที่เรามีทรัพย์แล้วทรัพย์ไม่มั่นคง เราก็ให้พญายมโมริยักษ์รักษาทรัพย์เอาไว้
พิทักษ์ พิทักษ์สาปให้อืม
เพราะฉะนั้น วัดผ้ายันเนี่ยออกแบบมาเพื่อ ให้ครบเครื่องได้ในบ้านหลังเดียว
อืม
ครบเครื่องได้ในบ้านหลังเดียว ถือว่าเป็นอะไรที่ ควรค่าแก่การเก็บไว้นะ เพราะเราทำไม่บ่อย
มี
แม้กระทั่งจานยันเนี่ย
ใช่ไม่อาจารย์ไม่ใช่
ต้องได้ในเลิก
อ๋อต้องมีเลิกเลยอาจารย์
บางทีจะ บางวันเนี่ยจานได้แค่30 ผืนก็ต้องเลิก
อ๋อ
เพราะถ้าเลิกไม่มี
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ
บางทีก็จานได้แค่3 ผืน
อืมอืม
เลิกไหนดีๆหน่อยก็จานได้100นะ
คืออันเนี้ยอาจารย์ทำมานานแล้วบอกว่าเสียเวลาครบ 1,000เพราะอาจารย์ต้องดูเลิกจาน
กว่าจะครบ 1,000 นี่ มันต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
ถ้าไม่อย่างนั้นนะออกไปนานแล้วเนี่ย
อืมอืม
ไม่งั้นก็ออกไปนานแล้ว แล้วก็พาไปปลุกเสกหลายรอบมากเสกเองด้วยนะ
อืม อืม
แล้วก็ไปเข้าพิธีในซุ้มจอมขมังเวทก็หลายครั้ง
อาจารย์นี้สุมบ้านที่มีอาถรรพ์หรืออะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยได้เลย
เข้าได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยบ้านไหนมีอาถรรพ์
มีสมาชิกเขาถามว่า ผ้ามีอะไรที่กันผีไหมนอกจาก
อ๋อเนี่ยแน่นอน
เหรียญเท้าเทียเหรียญนี้
คนที่ฝันร้ายอ่ะชอบฝันร้ายไปหมด
เนี่ยแน่นอน
อ่าโอเค
และเด็กอะคะอาจารย์เด็กแรกเกิด
คนที่มี เนี่ยแน่นอน
ไว้ใต้หมอนไหมหรือไม่
อืม
ไม่จำเป็นใส่กรอบไปในบ้านหลังเดียวมี
จำเป็น เอาไว้ใน
ไว้ใน
ผืนเดียว
บ้านโอเค
บ้านหลังเดียวคุมได้หมดเลย
คุมได้ทั้งหลังอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปไว้ใต้หมอนไว้ค
อืมอืม
ได้ค่ะ
ุมผืนเดียวแล้วก็ ถ้าเราพกพับติดตัวเนี่ยเวลาไปที่แปลกๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ
อืม อ๋อเพราะเราไม่รู้แต่ละที่มีอะไรใช่ไหมอาจารย์ที่เราไปข้างนอกอืมอืม
ก็ช่วยได้ ใช่ก็ช่วยได้ดีเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกรายการมันตระสยามห้ามพลาด
ครับ
จ้ะ
ของดีราคาถูก 1,000 บาทให้ทุกคนเช่าได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเทปนี้วันนี้เท่านี้ก่อน
ครับ
แล้วเจอกันใหม่เทปหน้า